สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Mark3 Channel นะครับมาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark3 Channel กันนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้นะครับตลาดเซ็ตก็ถือว่า ทรงๆเนาะยังไม่ขึ้นไม่ลง แต่ว่าในมุมมองของมาร์คมองว่ามันกลับตัวแล้วนะ ถามว่ามันกลับตัวยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเขากลับตัวกันเป็นแบบไหนเนาะเพื่อที่จะวางแผนในการลงทุนนะครับ โอเคก็ในมุมมองนะครับตลาดเซ็ต จะเห็นว่าเขาติดลบมาแค่ 1.22 แต่ที่เหมือนเดิมนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือแบบยาวๆเลย3วันติดนะครับก็คือทางสถาบันนะครับ สถาบันเนี่ยขายรัวๆนะครับเหตุผลที่สถาบันขายมาร์คบอกไปในคลิปเมื่อวานแล้วเนาะ ก็คือมันมี เงื่อนไขบางอย่างนะครับที่เขาต้องขาย เพื่อ เหตุผลบางอย่างแล้วกันนะครับแต่สำหรับมุมมองของเราเนี่ยเรามองว่าเป็นเรื่องปกตินะครับแค่รอจังหวะเนาะแล้วก็เข้าไปซื้อก่อนที่เขาจะเข้ามาซื้อนั่นเองเราก็จะได้กำไรมาในส่วนนี้ส่วนต่างประเทศครับวันนี้มีการเทขายออกอันนี้ไม่แปลกใจเพราะว่าคือซื้อมาหลายวันแล้วก็ควรขายออกบ้างนะครับสำหรับต่างประเทศแล้วก็ในประเทศนะครับก็วันนี้เป็นวันซื้อเนาะเป็น วันซื้อกันซื้อกระจายนะครับแต่ว่าหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นหุ้นตัวใหญ่จะไม่ขึ้นเลยแต่ถ้าเป็นหุ้นตัวเล็กนะครับขึ้นกระจายเลยซึ่งในพอร์ตของมาร์กเนี่ยส่วนใหญ่วันนี้ แปลกมากเลย ตลาดติดลบเข้าไปดูในพอร์ตตัวเองตกใจนะครับบางตัวบวก 10% นะครับบางตัวบวก 15% ภายในวันเดียวนะครับก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียว ทีนี้มาดูในทางเทคนิคกันบ้างนะครับในทางเทคนิคนะครับตอนนี้อย่างที่มาร์คบอกว่ามันมีการกลับตัวแล้วเนี่ยเหตุผลที่มาร์คมองว่ามันเลือกที่จะกลับตัวนะ ส่วนหนึ่งคือตรงนี้ครับ ส่วนหนึ่งคือเพราะว่า ถ้าไม่ใช่เพราะว่าแท่งนี้ ก็จะไม่มองว่ามันกลับตัวนะแต่เพราะ พอมันเป็นแท่งเนี้ยอย่างเงี้ย นะครับสองแท่งเนี้ย ก็เลยมาร์คก็เลยมองว่ามันอาจจะเป็นในทิศทางที่ บวกแล้วกัน นะครับถือว่าเป็นทิศทางที่ดี นะครับถ้าเป็นแบบนี้นะในมุมมองของตลาดเนาะแต่ว่าถามว่ามันจะไปได้แรงไหมอันเนี้ย เชื่อว่ายังไปได้อีกไม่แรงนะครับเพราะ หนึ่งคือ เหตุผลที่ขึ้นหลักๆอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนแห่งการประกาศงบถูกไหมหุ้นตัวไหนที่งบมันดีอ่ะ ข่าวมันดีมันก็จะขึ้นแต่หุ้นตัวไหนงบไม่ดีเขาก็จะเทขายลงดังนั้น เวลาเราเลือกครับเราอาจจะ ดูงบประกอบเนาะโดยการคาดเดาว่าตัวไหนที่งบมันน่าจะเติบโตได้ นะครับ ก็ ในทิศทางยังมองว่าโอเคน่าสนใจนะครับแบบนี้เหมาะกับการลงทุน ก็ ถ้างั้นก็ เข้าไปสู่รุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันของเราเลยเนาะประจำวันที่10นั่นเองนะครับ ไปดูหุ้นของเมื่อวานกันก่อนว่าตัวไหนเนี่ยมันยังไปต่อได้บ้างนะครับตัวแรก Brook ครับ Brook เมื่อเช้าทิ้งลงมาอันนี้มาร์คได้ของไปแล้วนะครับในราคาที่ นี่แหละประมาณ 0.86 เนาะเป็นราคาที่เข้าไปนะครับก็ ถามว่าทำไมถึงเข้านะครับเพราะว่าอย่างที่มุมมองมาร์คบอกครับว่า มาร์คมองว่ามันไปถึง1บาทแน่นอนเนาะพอมันย่อลงมา ก็เลยอาจจะเข้าไปเล่นๆนะครับในไม้2ไม้เนาะไปลองดูกับตัว Brook 1คือบลูคประกาศงบมาแล้วนะครับก็ เขายังไม่ได้ลงในบันทึกเนาะ งบของ Brook เนี่ยเติบโตถึง 3,000% นะครับเหตุผลคือ ส่วนหนึ่งคือ Access Digital ของเขาเนี่ยเติบโตนะมันก็เลยทำให้หุ้นเขาแบบ ยังไปได้แรงเนาะ ในมุมมองนะครับมองมุมเดิมนะครับถ้าลงมาใกล้เนี่ยรับนะครับแล้วก็รอไปขายที่บาทหนึ่งเนาะ ใครสนใจก็ลองดูนะครับ โอเคถัดยังถือว่ารุ่งครับส่วนถัดมา JWD นะครับ JWD มาบอกไปแล้วเมื่อวานเนาะว่า ถ้าเขาไม่ย่อนะครับ เราก็ยังไม่สนใจแต่ถ้ายืนอย่างนี้แหละที่เราสนใจแล้วนะครับขอให้เป็นสีแดงเลย แต่ว่าราคาแนวรับนะ ขอยกขึ้นมานิดเดียวนะครับก็คือ 15.6 มันเป็นแนวรับของเขาแบบนี้ดีครับ JWD โอเคเลย งบ JWD ที่ออกมาก็ถือว่าใช้ได้เนาะเติบโตหลักแบบแค่ 10% แต่ว่าก็ถือว่าเติบโต นะครับ จริงๆไม่ได้มองว่าเติบโตสิต้องมองว่ากำไรต้องมองว่ากำไรโทษทีนะครับมองว่ากำไรเนาะแต่ไม่ได้เติบโตนะครับพาโก้ตัวนี้นะครับก็ เกือบถึงตัว stop loss แล้วนะเชื่อว่าวิ่งในกรอบนี้แหละ นะครับสำหรับตัวพาโก้นั่นเอง เนาะก็ ในมุมมองยังว่าตัวพาโก้ยังดีครับ แล้วก็เชื่อว่าผลประกอบการที่ออกมา เชื่อว่าหลายคนน่าจะเห็นเนาะก็เติบโตครับ มีบวก size up บวกราคาขึ้นมาจาก Q2 นะครับมีการเติบโตถ้าแบบเนี้ย เดี๋ยวหุ้นก็จะกลับมาในราคาที่เป็นมาตรฐานของเขานะครับ ก็สำหรับคนที่มีของไปแล้วนะครับที่มาร์คให้แนวรับไปเนาะก็ลองดู นะครับว่า แนวรับที่ได้ไปเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหน เนาะแล้วก็วางแผนแต่ถ้าหลุด 3.10 อันนี้ขออนุญาตนะครับให้คัดออกมาก่อนเพราะว่า ทรงมันจะเสียแล้วนะถ้าเป็นแบบนี้นะแต่ถ้ายังอยู่อย่างนี้ครับทรงถือว่ายังใช้ได้นะครับก็ยังให้ไปต่อนะครับ ตัวถัดมาครับ ตัว TPCH นะครับ สำหรับตัว TPCH เนี่ยก็งบไม่ดีนะครับเรียกว่า หุ้นพลังงานต่างๆเนี่ยช่วงนี้งบแบบค่อนข้างแย่เนาะมีแค่ไม่กี่ตัวครับพวก B กริมพวก TSE BCPG พวกเนี้ยที่มันราคาขึ้นแต่ว่าที่เหลือเนี่ยราคาตกอันเนี้ยก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ ก็ราคาร่วงลงมาก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าในมุมมองของมาร์คแบบนี้ ขอจริงๆอยากให้ยืนแบบเต็มแท่งมากเลยแต่ว่าพอยืนได้ไม่เต็มแท่งอันนี้ก็ยังสุ่มเสี่ยงนิดๆนะครับ เหตุผลที่สุ่มเสี่ยงเพราะว่า volume ครับ volume ไม่มีเลยไม่ค่อยอยากจะเล่นนะครับถ้างั้นขอผ่านนะพอแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้ ตัวถัดมาครับตัว BTS ยังขึ้นครับ ใครได้แนวรับนะครับก็ยินดีด้วยนะครับที่9.60 บาทเนาะ แนวรับของ BTS เนี่ยแต่ว่า BTS เนี่ยอาจจะขึ้นได้ไม่แรงแล้วนะ ขึ้นได้ไม่แรงนะครับก็ต้องระวังเนาะใกล้ถึงแนวต้านเขาแล้วนะครับใครที่มีของเนี่ยเตรียม take profit เลย นะครับมาร์กนี่ในมือนี่ตั้งทุกวันนะครับถ้าถึงนี่ก็ปล่อยไปเลยไม่ต้องสนใจ นะครับก็ถือว่าโอเคครับถือว่ารุ่งอยู่นะครับ IIG ครับ IIG ร่วงลงมาแล้วถึงแนวรับเราอย่างชัดเจนนะครับแบบนี้สิถึงเรียกว่าน่าสนใจนะ ก็ IIG ครับยังอยู่ในทรงที่ถือว่าน่าสนใจ นะครับเหตุผลที่เขาลงไม่แปลกครับสัญญาณ RSI เนี่ยตัดเส้น70แล้วก็พอใกล้ถึงเส้น70อ่ะส่วนใหญ่มันจะทิ้งตัวลงแบบนี้อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับของตัวหุ้นเนาะเวลาเราเล่นเราก็จะดูจากตรงนี้แหละแต่ถ้ามันขึ้นไปยืนเหนือ70ได้อันนี้ใส่เลยนะครับ มีของถ้ามีของได้จะถือว่าโชคดีมากๆนะครับก็สำหรับ IIG ถือว่าให้ไปต่อนะครับ รุ่งอยู่ครับ JMT มันใกล้ถึงแนวต้านแล้วอ่ะ56 บาทนะถ้าถึงแนวต้านก็ take profit ออกไปเนาะถ้าคนที่ไม่มีของอย่างนี้ไม่ไล่นะ ก็ยังให้เป็นสีส้มเหมือนเดิมเฝ้ารอต่อไปนะครับ SPVI ก็ เปิดเป็นโดจิ นะครับแล้วก็ ตอนแรกมีแรงเข้ามาแล้ว volume peak สุดท้ายกลับมาเป็น doji กลัวมากเลยพอ doji 3วัน4วันติดอย่างเงี้ยกลัวมากนะครับกลัวเขาจะลงไปพักฐานที่ข้างล่างนะครับก็ ถ้าเป็นมุมมองแบบนี้นะครับมองว่า ยังได้นะครับแนวรับยังให้เท่าเดิมนะ 6.15 ตัวนี้มาขออนุญาตนะเปลี่ยนเข้า favorite เลยนะครับ สำหรับตัว SPVI เนาะ ตัวถัดมาครับ F Smart นะครับ F Smart เนี่ยลงมาถึงแนวรับเห็นไหมสุดท้ายอ่ะลงมาถึงแนวรับ แล้วเป็นแนวรับที่น่าสนใจเฮ้ยจะเฝ้าหลายตัวอย่างนี้ไม่ได้ นะครับสำหรับตัว F Smart F Smart ผลประกอบการถือว่าดีครับบุญเติมเนาะ ได้เติมบุญหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่า ถือว่าใช้ได้นะครับก็ ลองดูครับถ้าต่ำกว่า11 บาทตัวนี้ถือว่ารับได้เลยนะครับแต่ถ้าหลุด 10.6 ขอให้ได้คัดล็อตนะครับ ถ้าไม่คัดเชื่อว่าน่าจะลงต่อนะครับสำหรับตัว F Smart เนาะ ก็ลองดูแล้วกันครับถือว่ารุ่งครับตัวสุดท้ายครับของเมื่อวานนะก็จะเป็นตัว BH ลงมายืนเป็นโดจิครับโดจิบ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกถึงว่าไม่รู้ว่าจะเลือกไปทางไหน นะครับ แล้ว volume ก็หายไปอยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบ ถ้าหายแบบนี้สิ่งที่เราจะทำคือ รอพรุ่งนี้ครับ ดูว่าจะปิดเขียวหรือปิดแดง ถ้าปิดแดงปล่อยนะครับ ขออนุญาตปล่อย แต่ถ้าปิดเขียวเนี่ยก็รีบ take profit นะครับ แต่เชื่อว่าถ้าที่คนที่ถือได้ระยะยาวเนี่ยไปได้ไกลแน่นอนสำหรับบำรุงราษฎร์นะครับ เนาะก็ จบไปแล้วครับ คลิปหุ้นการบ้านของเราเนาะทีนี้เรามาดูว่าวันนี้นะ หุ้นที่ติดสแกนของเราเนี่ย ทีนี้เรามาดูกันบ้างครับว่าหุ้นที่ติดสแกนของเราในวันนี้มีตัวไหนกันบ้างแล้วเป็นยังไงนะครับ ตัวแรกเลย BM ตัวนี้ติดมาวันจันทร์เห็นไหมครับ ลงมาเกือบและเกือบถึงแนวรับแล้วอีกนิดเดียว สุดท้ายเด้งกลับครับ ถามว่าบางคนถามว่าเด้งเพื่อลงต่อหรือเปล่า มุมมองของม้ามองว่าไม่เด้งเพื่อลงต่อครับ เขาเด้งเพื่อสร้างฐานตรงนี้นะครับ เพราะว่า 1 คือ เหตุผลที่ถามว่าสร้างฐานทำไมถึงสร้างฐาน มาดูจาก volume ครับ volume 4 วันเนี่ยมันเป็น volume ที่แบบ เข้าแบบสม่ำเสมออ่ะมันยังต่อเนื่องอยู่ เนาะก็ยังถือว่าน่าสนใจแต่ว่าเชื่อว่าน่าจะมีแรงขายออกมาสำหรับตัว BM นะครับในวัน น่าจะเร็วๆนี้เพราะราคาเหล็ก ยังไม่ทำกำไรนะครับ บวกกับสัญญาณบ่งบอกแล้วว่า อาจจะมีการเชิดขึ้นมานิดหน่อยนะครับในวันพรุ่งนี้แต่ก็ยังถือว่าน่าสนใจนะ BM เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เฝ้าตั้งแต่วันจันทร์นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อเนาะก็ลองดูนะครับ แนวรับยังให้ที่เดิมครับ 4.6 นะครับส่วน stop loss 4.42 นะครับลองดู ส่วนแนวต้านไปรอเลย 5.20 นะครับ ตัว Brook ตัวนี้แหละนะครับเป็นตัวที่มาเข้าวันนี้เนาะก็ ถือว่า ลงมาได้ทำทรงได้ค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็เชื่อว่า ถ้ามีแรงเข้ามาก็จะไปต่อนะครับ หุ้นที่ทำเกี่ยวกับพวกลงทุนกับดิจิตอลพวกนี้มันก็จะได้ผลประโยชน์เนาะดังนั้นเราก็ต้อง take profit หรือว่าขายเพื่อทำกำไรสำหรับหุ้นที่ได้ประโยชน์แบบนี้ นะครับก็ลองดูครับแนวต้านยังให้ที่เดิมบาทหนึ่งนะครับ stop loss ก็ 0.82 ครับถ้าหลุดก็ต้องคัดนะครับตัวถัดมา CPN ตัวนี้ไม่เคยติดเรามาเลยนะครับแต่ว่า ถามว่าวันนี้น่าสนใจไหมเนี่ยแหละน่าสนใจแล้วนะครับสำหรับตัว CPN โอเคทะลุต้านสำคัญด้วย ตัว CPN เนี่ยในการวางแผนนะครับแบบนี้ไม่ยากเพราะว่าขึ้นมาพักทำฐานได้แบบเนี่ยดูดิ ค่อนข้างแน่นนะครับก็ ถ้าในมุมมองนะแนวรับอยู่ที่ 59.25 นะครับ Stop Loss 57.25 เนาะส่วน แนวต้านไปเลยครับ 63 บาทสำหรับ CPN เนี่ยโอเคนะในตัวเซ็นทรัลนะครับก็ติดเรามารอบหนึ่งแล้ว ถ้าอย่างนี้ขอรอย่อนะครับ SA ย่อมายังย่อมาแล้วนะครับย่อไม่แรงด้วย และ volume โอเค SA เนี่ยน่าสนใจถ้าแบบนี้นะครับก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเลย เนาะ ถ้ามาใกล้แนวรับเราอันนี้แนะนำนะครับแต่ถ้าหลุดลงไปปล่อยผ่านนะครับสำหรับตัว SA ตัวนี้เนาะ วิธี นะครับก็ จากที่เราเคยตีกราฟไว้นะครับสำหรับตัว SA เนาะ SA เนี่ย stop loss สำหรับ SA อยู่ลึกนะครับ 8.8 เลยนะ stop loss แต่แนวต้านอยู่ที่ 12 บาทก็เวทกันดูครับว่า ถ้ามันหลุดลงมาเนี่ยเรารับไหวไหมแต่ถ้ารับไม่ไหวก็รอก่อนนะครับรอเขาย่อลงมาก่อนเนาะ ยิ่งย่อเลอะเยอะเนี่ยก็ ยิ่งดีนะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับ อ่ะนี่จะให้ดูอีกการหนึ่ง สัญญาณ RSI เห็นไหมแทงหัวลงเนาะ แทงลงแบบเนี้ย มันก็ต้องทิ้งตัวลงเป็นธรรมดานะครับ ตัวถัดมาครับ ตัว WHA ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเนาะที่เด้งเรียบร้อยนะครับ สำหรับคนที่มีของที่ได้รับตอนที่มาร์กบอกนะครับวันที่มาร์กบอกเนี่ยช่วงเนี้ยที่รับ แต่มาร์กขายไปแล้วนะ ประมาณ 4.4 กว่า 4.48 นะครับ เนี่ยที่เขาขึ้นไปทำแท่งขึ้นมาโบ๊ะปล่อยเลย ไม่ต้องสนใจนะครับ อาจจะถึงแนวต้านไม่แนวต้านไม่รู้ตอนนั้นนะครับก็ขายทำกำไรไปก่อนเนาะ ถ้าในมุมมองตัวนี้ยังเป็นเชิงบวกครับก็คือถ้าย่อลงมาถึง 3.38 เนี่ยเป็นแนวรับเราแหละเราตั้งไว้เลยถ้าใกล้ 3.38 ก็รอรับเขาตรงนี้แหละแต่ถ้าขึ้นไปต่อก็ รอไป take profit ที่แนวต้านของเขานะครับ แต่เชื่อว่ามันน่าจะวิ่งในกรอบนี้ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับสำหรับตัว WHA เนาะรอดูแล้วกัน ในมุมมองมองว่าเป็น sideway ครับสำหรับตัว WHA ตัวถัดมา AP เป็นไงบ้าง AP ถึงแนวต้านเรียบร้อยนะครับคนก็ take profit เลยยาวๆ เนาะ สำหรับตัว AP เนี่ย ทีนี้มาดูแนวต้านใหม่ของเขาสิ โอเค 9.6 แนวต้านใหม่สำหรับตัว AP นะครับ AP เนี่ยก็ ยังทรงๆแหละสำหรับตัว AP นะครับแล้วก็เขาเลือกที่จะมายืนในกรอบบนและทีนี้มันก็จะเล่นง่ายขึ้นเนาะเหตุถามว่าทำไมถึงเล่นง่ายขึ้นคือเราก็แค่ยกตรงนี้ขึ้นมาครับ แนวรับจะอยู่ที่ 9.10 นะครับ Stop Loss ถ้าหลุด 8.85 ตัวนี้ควรคัดนะ แนวต้านเนี่ยจะเป็น 9.60 สำหรับตัว AP เนาะ AP เนี่ยเนื่องจากเป็นพวกกลุ่มอสังหาเนาะช่วงนี้อสังหาแบบราคาพุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ดนะครับพรุ่งนี้มาจะเฝ้าอสังหานะ ดูอสังหาพิเศษนะครับดังนั้น AP จะเป็นตัวหนึ่งเนาะที่มาร์กจะ เอาไว้ใน Favorite แล้วก็จะคอยดู นะครับ ซึ่ง งบออกมาก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับสำหรับ AP แต่ว่าไม่ได้เติบโตมากเนาะ รอย่อครับ ขอเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ น่าสนใจและ AP ตัวถัดมา BTS BTS บอกไปแล้วเนาะก็ลองดูนะครับสำหรับตัว BTS นะครับ โคแมนตัวนี้ติดมาเนี่ยช่วงกรอบเนี่ยติดแบบรัวๆนะครับ แล้วก็เบรกขึ้นมาอย่างเท่ อย่างเท่เลย ทรงอย่างสวย ถ้าอย่างนี้ถามว่า จะเล่นเล่นยังไงนะครับ ก็ตอบง่ายๆว่ายังไม่เล่นนะครับ อ้าวทุกคนงงว่าทำไมถึงยังไม่เล่น ถ้าเป็นทรงนี้มาไม่อยากไล่ราคา เพราะว่า1คือ มันไม่มีการย่อบวกกับ volume ถามว่า peak ไหม ก็ไม่ peak มาก นะครับ แล้วทรงก็จะประมาณทรงนี้ บวกกับ งบของโคแมนเนี่ยยังไม่ออกนะครับ ก็เลยยังไม่รู้สึกว่ายังไม่ค่อยอยากจะเล่นเท่าไหร่เนาะ เนี่ยเขายังไม่ประกาศงบอะรอเขาประกาศงบมาก่อน แล้วค่อยมาดูว่า เชื่อว่ามันประกาศงบเนี่ยมีการทิ้งลงแน่นอนนะครับสำหรับโคแมนรอนะครับ ตัวถัดมา LH นะครับ LH ก็โอ้โหตีกรอบไปโคตรใหญ่ นะครับ แต่ใกล้ถึงแนวต้านแล้วอะ LH อะ คือ กรอบ LH อะมันเป็นกรอบเนี้ย เห็นไหมมาร์กตีเส้นคู่ไว้ แล้วมันก็ถึงแล้วมันก็ยืนอยู่อย่างนี้นะครับ ก็ ไม่ว่ากันนะสำหรับตัว LH ทีนี้ LH ถ้าคนที่ยังไม่มีของจะทำยังไงดีนะครับ ก็ ตรงนี้ครับ ถ้าเขาย่อนะ ย่อลงมาถึง 8.25 เนี่ยรับ แนะนำให้รับราคาถูก แต่ถ้ายังไปต่ออันนี้ปล่อยเข้าไป แล้วเราค่อยวางแผนใหม่นะครับ ถามว่าทำไมถึงไม่มารับตรงก้อนนี้เลยล่ะ เนี่ยมันก้อนนี้ถูกไหมทำไมถึงไม่เลือกที่จะมารับในก้อนนี้ เหตุผลที่ยังไม่เลือกรับในก้อนนี้ครับ เพราะว่า 1 คือมันเป็น sideway เนาะมาไม่อยากให้ทุกคนมา จมเอาเงินมาจมกับตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็รอให้ทรงมันไปชัดแล้วก็ค่อยเล่น อย่างเงี้ยจะ work กว่า นะครับ ก็รอดูครับ รอดูสำหรับตัว LH ก็ถือว่าน่าสนใจ นะครับ แต่ ถ้าคนที่บอกแบบไม่อยากให้ถึง 8.25 ก็ 8.45 นะครับ เป็นแนวแรกเนาะ แล้วก็ 8.25 เป็นแนวที่ 2 นะครับ ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็คือตัว ORI นั่นเอง ORI เนี่ย ถ้าวันนี้ เอาผิดตัว ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็น ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัว ORI นั่นเอง ตัว ORI เป็นไงบ้างนะครับ ORI ก็หลุดแนวต้านเราเรียบร้อย เนาะถ้าอย่างนี้นะครับ อ่ะขอนับคลื่นก่อนนะ อ่ะเริ่มตั้งแต่ตรงจุดนี้นะครับ1นะครับ2นะครับ3นะครับ4นะครับ5จุดที่5เนี่ยบ่งบอกแล้วว่าเขาสร้างฐานแบบโคตรแข็งแกร่ง ดังนั้นกรอบนี้จะเป็นกรอบใหม่ที่เขาจะเริ่มเล่น นะครับก็ คนนี้ไม่มีของนะครับก็แนะนำให้มารับที่ 11.3 นะครับ stop loss ก็ขอเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับเป็น 11 10.8 เนาะ ส่วนแนวต้านก็คือ 12.4 อันนี้เป็นกรอบที่เขาเคยทำไว้แหละ 12.4 นะครับก็ ในกลุ่มอสังหานะที่มาร์คสนใจเนี่ยมาร์คก็จะสนใจอยู่ประมาณ 3-4 ตัวนะครับก็จะมีตัว ORI เนี่ยเป็นตัวแรกเลย LH เป็นตัว2นะครับ AP เป็นตัว3แล้วก็ Siri เป็นตัวที่4นะครับอันนี้จะเป็นกลุ่มที่แบบ ถ้ามองถึงอสังหามาร์คจะมองหาแค่4ตัวนี้ ถามว่าตัวอื่นดีไหมก็เป็นดีครับแต่ว่ามาร์คแค่เฝ้าแค่4ตัวก็เลย รู้จักแค่4ตัวนี้เนาะเป็นพิเศษแล้วกันนะครับ ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับ คลิปวิดีโอวันนี้นะครับรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันเนาะประจำวันที่10พฤศจิกายนนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะได้การบ้านหุ้นไปเล่นเนาะกันประมาณ10ตัวไม่เยอะนะครับก็ลองดูตัวไหนที่มาร์กเน้นๆลองเลือกไว้ใน Favorite นะครับแล้วก็ลองเฝ้าดู พฤติกรรมของเขาดูอาการของเขาแล้วจะรู้ครับว่า วิธีทำกำไรกับหุ้นในตลาดที่ sideway แบบเนี้ยมันทำกำไรได้ไม่ยาก นะครับก็ถ้าเพื่อนๆนะครับชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่อง Mark3 Channel ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้จบเพียงเท่านี้ขอบคุณแล้วก็พบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ